สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ที่พบในจังหวัดร้อยเอ็ด มีลักษณะเป็นชุมชนแบบสังคมเกษตรกรรมที่มีการตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง รู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ มีอายุราว หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว อันเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับสังคมเกษตรกรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ทั่วไป ในเขตอีสานตอนล่าง การตั้งถิ่นฐานของชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ในจังหวัดร้อยเอ็ด มักตั้งอยู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำ เช่นแม่น้ำชี แม่น้ำเสียว ลำน้ำพลับพลา ซึ่งเป็นพื้นที่ตอนล่างของจังหวัด บริเวณอำเภอเกษตรวิสัย อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอปทุมรัตต์ อำเภอพนมไพร นอกจากนั้น การตั้งถิ่นฐานบางส่วน ยังรวมไปถึงบริเวณพื้นที่แบบลูกคลื่นลอนลาด ค่อนข้างเรียบ บริเวณตอนกลางของจังหวัด ในเขตอำเภอจตุรพักตร์พิมาน อำเภอเมือง และอำเภอเมืองสวงด้วย โดยพบว่า ชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญในจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ในเขตอำเภอสุวรรณภูมิ เช่น แหล่งโบราณคดีบ่อพันขัน แหล่งโบราณคดีดอนตาพัน แหล่งโบราณคดีโนนเดื่อ เขตอำเภอเกษตรวิสัย เช่น แหล่งโบราณคดีโนนกระด้อง แหล่งโบราณคดีบ้านเมืองบัว เขตอำเภอจตุรพักตร์พิมาน เช่น แหล่งโบราณคดีดงเมืองจอก เขตอำเภออาจสามารถ เช่น แหล่งโบราณคดีบ้านสำโรง โบราณวัตถุที่พบในแหล่งโบราณคดีเหล่านี้ ส่วนมากเป็นภาชนะดินเผาที่ตกแต่งด้วยลายเชือกทาบและชุบน้ำโคลนสีแดง บางใบมีลักษณะการตกแต่งเฉพาะที่เรียกว่า ภาชนะดินเผาแบบร้อยเอ็ด ลูกปัดขวานหิน ลูกปัดดินเผา กระดึงผูกคอ สัตว์ และเครื่องมือเครื่องใช้จำนวนมาก เฉพาะกำไลและกระดึงสำริดที่พบในเขตอำเภอปทุมรัตต์ มีลวดลายที่ประณีตงดงาม แสดงถึงความสามารถในการหล่อโลหะเป็นอย่างดี นอกจากนั้น แหล่งโบราณคดีบางแห่งยังพบภาชนะดินเผาขนาดใหญ่มีฝาปิดใช้บรรจุกระดูก แสดงถึงประเพณีการฝังศพครั้งที่สอง จากลักษณะทางธรณีวิทยา อันเป็นที่ตั้งชุมชน และหลักฐานทางโบราณคดี สันนิษฐานว่า ชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ ในเขตร้อยเอ็ด มีความสามารถในการผลิตเกลือสินเธาว์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ด้วยเหตุนี้ บริเวณตอนล่างของจังหวัด ซึ่งนอกจากเป็นแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์แล้ว ยังเป็นแหล่งที่มีเกลือสินเธาว์อยู่มาก จึงเป็นบริเวณที่มีชุมชนโบราณเกิดขึ้นหลายแห่งกว่าบริเวณใดๆ